อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนสายๆอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องนะ เอาเป็นอากาศครึ้มฝนตกลิ้นมานี่สี่มื้อห้ามื้อซ้อนแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้เห็นแดดเห็นตะวันจักเทีย สำหรับอ่า เป็นพายุกับพายุค่อยๆเนาะ เอาสำหรับผู้อยู่ในช่องแม่ครัวพารวย เนาะค่ะ กดติดตามกันเอาไว้หรือว่ากดทับสไครต์กด อ่า กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพราะว่าหยังเพื่อจะไม่พลาดโอกาสหรือว่าข่าวสารที่ดีๆสำหรับผู้รอเซียนปาติวอ่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้กลับจากกรุงเทพเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าจังซี่ถ้าเพิ่นกลับมา เพิ่นจะ โทรหาแม่ครัวเลยเพิ่นว่า เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ยัง อยู่กรุงเทพ แม่ครัวก็เลย ยังบ่ทันได้ได้ตัวเลขของเพิ่นเด้อใจเย็นๆพี่น้อง เอาคลิปนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่ง ของผู้ใด เพชรเมืองจันทร์ เพชรเมืองจันทร์ชุดปลดหนี้ อยากรวยต้องซื้อว่าสั้นเพิ่นว่า อักกะแม่นความเพิ่นอยู่ดีบัดเลขเพิ่นมาออกสี่หก เพิ่นให้มากก็คือหกสี่ตกกลับก็น่ารุ่นพี่น้องเพราะว่าบน เพิ่นว่าเอาล่างกันบนบนกันล่างก็แสดงว่าบนล่าง อันนี้เน้นบน วิ่งบน มาครบบน อ่ะ จะลืมติดตามเนาะค่ะ เอาก่อนอื่นก่อนสิไปเบิ่งเพชรเมืองจันทร์ มาเบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้อง วิ่งล่างเงินแสน หลุดไปเมื่อกี้นี่ เอา รอบนี้ มาเบิ่งกันใหม่ ว่าล่างเงินแสนจะเดินต่อบอ อ่าอันนี้เป็น เลขวิ่งแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งล่างเงินแสนแม่ครัวนี่จะเดินต่อบอ เอา ก่อนสิไปเบิ่งเพชรเมืองจันทร์ มาเบิ่งวิ่งล่างเงินแสนก่อนเนาะ เล่นง่ายพี่น้องเพราะว่าล่างเป็นล่างบนเป็นบนวิ่งก็คือวิ่งล่าง บนก็คือวิ่งบน เล่นง่าย สองตัวมาโตเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวมาตัว ได้สองกับหนึ่ง อันนี้เป็นของแม่ครัว แม่ครัว ปล่อยออกไปเนาะ อ่ะ รอบที่ผ่านมานั่นลุดอ่ะ ลุดกะขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะบานนี้มาเบิง เพชรเมืองจันทร์ เอาแคปหน้าจอกันไว้ ติดตามกันไว้เบิงเนาะค่ะ แต่วิ่งบนเงินแสนน่ะเข้าที่หกเด้อ แม่ครัวจะหาเลขหลักสิบหลักหน่วยมาจับตรงที่วิ่งล่างวิ่งบนเงินแสนแล้วก็วิ่งล่างเงินแสนบนเป็นบนล่างเป็นล่างแม่ครัวก็สิจับไปแบบนี้ เมื่อกี้นี่แม่ครัวก็โชคดีอยู่ เดี๋ยว แม่ครัวจับชุดประกบที่แน่นๆ ที่บางคนก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่าแม่ครัวซื้อซื้อเลขอีหยังซื้อลอตเตอรี่ตัวใด คือจัง บ่เว้าสู่ฟังแน่แม่ครัวซื้ออ่า สองสามสามสองนี่เป็นล่าง เดี๋ยวสิประกบคู่แล้วก็สิอ่าให้พี่น้องใกล้มือก่อนแล้วก็สิ อ่ะประกบตัวเด่น วิ่งตัวเดียวมือสุดท้าย โอ้ไข่มันลงได้ <coughs> บ่ายสองเครื่องแม่พี่น้องเลขวิ่งเด่นละเอาเด่นบนมาหก แม่ครัวฟันเขาในกลุ่มซุ่มอยู่ในกลุ่มโอ้ย ให้ว่าเอาเป็นเอา วิ่งบนตัวเดียวหกเนาะแม่ครัวฟันฟันเขาในกลุ่มในบ้านแม่ครัวเนาะ ซ้ายวิ่งให้ว่าเอาเป็นเอา มาครบบนล่าง ผู้ลังคนว่าแม่ครัวเว้าหลายให้เว้าแหน่หาลังเทียกับบ่ ช่อง YouTube เพิ่นน่ะ เพิ่นให้เว้าแปดนาทีขึ้นไปเด้อพี่น้องถ้าได้เจ็ดนาทีสามนาทีสองนาทีเนี่ย ถือว่าช่อง YouTube บ่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเข้าใจผู้เฮ็ดช่องนำค่ะ บ่แม่นว่าเปิดขึ้นสิเป็นตัวเลข เปิดขึ้นสิให้แม่ครัวเขียนเอาเขียนเอา บ่มีการอธิบายอิหยังก็เป็นไปบ่ได้พี่น้อง ต้องเข้าใจ เพราะว่าช่อง YouTube น่ะต้องแปดนาทีขึ้นไปถึงจะทำการได้อันนี้แม่ครัวก็เคยเว้าประจำเด้ ไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์แม่ครัวพูดมาก ถ้าบ่เว้าถึงแปดนาทีแม่ครัวก็ทำมาหากินบ่ได้ ต้องเข้าใจตามนี้บ่อ่านแม่ครัวบ่ได้เว้าทั้งหมดเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า อ่าโดยเฉพาะบุคคลที่คอมเมนต์เข้ามาว่าแม่ครัวพูดมากหรือว่าพูดเยอะ สามตัว แปด หาลางเทียแม่ครัวก็ขอบคุณเพิ่นอยู่ดอก ว่าขอบคุณเพิ่นเด้อที่เพิ่น เขามาเบิ่งช่องแม่ครัว เออแม่ครัวก็ขอบคุณเพิ่นอยู่ อ่ะ อ่ะค่ะพี่น้อง สำหรับ ตัวเลขของเพชรเมืองจันทร์วิ่งบนล่างเจ็ดกับสาม มาครบบนล่าง สองหกแปดเจ็ดสามจับคู่มีหกเจ็ดหกแปดหกหกสี่ห้าสองสี่ ส่วนสามตัวมีหนึ่งหกแปดเจ็ดหกแปดศูนย์หกหกสองสี่ห้าเน้นคู่เดียวคือเจ็ดสองสี่ ส่วนสองตัวเน้นไปที่หกเจ็ดหกแปดละสองสี่เอาแคปหน้าจอกันไว้พี่น้องสำหรับ อ่า เพชรเมืองจันทร์ เนาะ แล้วก็มาแคปหน้าจอตัวเลขของ อ่า วิ่งล่างเงินแสน สอง กับหนึ่ง มาหนึ่งตัว อ่ะ ขอบคุณขอบคุณผู้กดไลค์ขอบคุณผู้กดแชร์ขอบคุณผู้ให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ติดตามข่าวสารที่ช่องแม่ครัว บางครั้งอาจจะมีข้าวอ่าข่าวสารดีๆที่เขามาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บางคนถ้าจะพลาดโอกาสไปถ้าเขาบ่ติดตามไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณผู้เข้ามากดไลค์กดแชร์ และขอบคุณผู้ที่ยังไม่เข้ามาเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ